ตัวที่จะมาช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักก็คือ balance ฮอร์โมนในร่างกาย การ balance ฮอร์โมนในร่างกายรักษาสมดุลฮอร์โมนในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้การลดน้ำหนักของเราอะดีขึ้นร่วมกันกับในเรื่องของการเพิ่มการออกกำลังกาย ร่วมกันกับในเรื่องของจัดหน้าตาอาหารการกิน อันนี้ก็คือโดยรวมนะว่าพอทำแบบไปหลาย ๆ อย่างร่วมกันกับในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็คือ วันนี้มาคุยกันเรื่องของวิธีการลดน้ำหนักแบบผสมผสานเนี่ยเขาใช้วิธีไหนกันบ้าง ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าเดิมเนี่ยเวลาเราพูดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนัก ถ้าเป็นในลักษณะของ conventional ก็คือแบบดั้งเดิมเป็นวิธีที่พวกเราแบบรู้จักกันดีแล้วก็ใช้กันอยู่ นี่ก็คืออย่างแรกเนี่ยที่พวกเราต้องรู้ อันนี้ปูพื้นไว้ก่อนนะ ในเรื่องของการกินแบบ low calorie diet ก็คือการกินแบบเอาพลังงานน้อยๆโดยที่วิธีการตั้งต้นเนี่ยเขามีที่มาก็คือว่าถ้าเกิดว่าต้องการลดน้ำหนักไปประมาณแบบสักกิโลนึงเนี่ยควรที่จะลดพลังงานลงไปสัก 7,000 กิโลแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำหนักก็จะลงไปประมาณโลนึง ซึ่งอันนี้มันจะเป็นข้อมูลแบบสมัยอดีตดั้งเดิมแล้วนะคะ ก็ยังมีหลายคนก็ใช้อยู่อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายึดตามหลักการเนี้ยก็จะคำนวณแคลอรี่ว่าวันหนึ่งเนี่ยควรที่จะทานแคลอรี่ให้มันน้อยกว่าที่ร่างกายควรจะได้รับวันหนึ่งสักประมาณ 500ถึง1,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน อันที่ 2 ก็คือการลดน้ำหนักเลยเนี่ยนะคะว่าลดน้ำหนักเนี่ยให้ปลอดภัยเกณฑ์ในการลดน้ำหนักก็จะยึดกันอยู่ที่ประมาณครึ่งถึง 1 กิโลต่อสัปดาห์ อันที่ 3 อันนี้เป็นทั้งหมดที่พูดมายังเป็น conventional อยู่นะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการผสมผสานนะ แต่ว่าให้พวกเราได้แบบเข้าใจในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะด้วยหลักการก่อนนะคะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ ความสำคัญมันจะเป็นในเรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์ประโยชน์ที่จะได้ช่วยลดความดันในคนที่มีภาวะความดันสูงได้ ควบคุมในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนี่เป็นประโยชน์นะของเรื่องของการลดน้ำหนัก ระดับไขมันในเลือดที่มันผิดปกติไปอะไรเงี้ยนะมันก็จะเข้าที่เข้าทางนะก็จะกลับสู่แบบภาวะปกติได้นะคะนี่ก็คือผลจากในเรื่องของการลดน้ำหนัก และในการลดน้ำหนักเนี่ยทาง conventional ก็จะแนะนำอยู่ที่ 30-45 นาที สัปดาห์นึงก็ประมาณ 3-5 วัน มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราอะเนาะว่าเราอยากจะออกกำลังกายเพื่อวัตถุประสงค์อะไรทีนี้ในเรื่องของการลดน้ำหนักก็ยังยึดอยู่ที่ว่าอย่างน้อยนะคะ ก็ยังเป็น moderate exercise ประมาณ 30-45 นาที ที่จะต้องมีในเรื่องของ resistance training ผสมผสานอยู่ด้วยใช่ไหมสัปดาห์หนึ่ง5 วัน แล้วก็ในคนที่เป็นโรคอ้วน BMI เกิน 30 ในคนกลุ่มนี้ก็จะพิจารณาในเรื่องของการใช้ยาเข้ามาช่วย นั่นหมายความว่าเฮ้ยมันก็มีที่ใช้นะ มันไม่ใช่ว่ายามันก็ไม่ดีไปซะทุกอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าในคนที่มี complication หรือว่ามีโรคประจำตัวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นไขมันอยู่แล้วก็อ้วนด้วย การที่เรา ปล่อยทิ้งไว้เนิ่นนานเนี่ยมันจะมีผลเสียมากกว่าผลข้างเคียงของยาลดน้ำหนักที่ใช้ทีนี้อัปเดตแบบในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการในการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะมันมีวิธีไหนบ้างที่เขาฮิตทำกัน 1 ก็คือวิธีการกินเขาเรียกว่า low calorie restriction ก็คือในเรื่องของการกินแคลอรี่ที่มันจำกัดการทำ calorie restriction เนี่ยเป็นอะไรที่เราคุยกันแล้วก็เราทำกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็จะจำกัดปริมาณการกินเนี่ยนะอยู่แค่ไม่ต่ำกว่า 80% ของที่กินแล้วอิ่มอะปกติแล้วเรากินอิ่มแค่ไหนให้นั่นเป็น 100% ถ้าเกิดว่าเราจะลดน้ำหนักมันก็คือต้องลดปริมาณการกินลงมาสัก 20% เราจะไม่ได้ลดแบบตัดครึ่งเพราะว่าการที่เราจำกัดการกินแบบแคลอรี่ที่จะต้องกินไปเยอะมากเยอะมากในที่นี้ก็คือเยอะเกิน 20% อย่างเงี้ยนะมันจะมีผลกับอะไร 1 malnutrition เธอก็จะขาดสารอาหาร 2 ก็คือมันจะทำให้เกิดไขมันคือผอมลงแต่พุงมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทำ calorie restriction ก็เป็นอะไรที่แบบทำได้แต่ต้องเข้าใจหลักการในการทำว่าลดลงสักแค่ 20% พอไม่เกินนี้นะคะอันที่ 2 การลดน้ำหนักที่มีคนทำกันนะคะเยอะๆก็คือกิน low carb high protein diet หรือกิน low carb high fat diet อันนี้ก็จะเจอในกลุ่มของ ketogenic diet ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ 3 นี้นะก็คือกิน low carb high fat diet แล้วก็อีกอันนึงอันที่ 4 ก็คือทำ IF ทำ intermittent fasting ก็เป็นวิธีการในการที่จะควบคุมน้ำหนักแล้วก็อันที่ 5 Mediterranean diet เนี่ยมันดีมากแล้วมันช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้ด้วยหลายคนก็หันมากินซึ่งมันคืออะไรก็จะกินเน้นในกลุ่มของอาหารทะเลมีน้ำมันมะกอกก็เป็นลักษณะของ Mediterranean diet นะคะก็จะเน้นเรื่องของ good fat กินโปรตีนให้เพียงพอและเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายแล้วก็กินผักนะคะผลไม้ไม่หวานนะคะทีนี้ถ้าเทียบระหว่างในเรื่องของการกินอาหารในเรื่องของการลดน้ำหนักพวกเรารู้ไหมว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักทุกวิธีที่พูดมาเนี่ยนะคะในระยะสั้นหมายถึง3เดือนนะทุกวิธีน้ำหนักลงหมดอาจจะลงไม่เท่ากันพวกเราว่านะวิธีการกิน low fat กิน low carb แล้วก็กินแบบ Mediterranean diet 3วิธีนี้เนี่ยวิธีไหนน้ำหนักลงเร็วที่สุดและเด้งกลับขึ้นไปน้อยสุดคือการกินแบบ low carb ดีต่อในเรื่องของการลดน้ำหนักต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราวิธีการลดน้ำหนักแบบผสมผสานเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของเขาเรียกว่า restoring energy expenditure มีระดับการเผาผลาญร่างกายเพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่ส่งเสริมไปในแนวทางของการใช้พลังงานซึ่งมันมีหลายเรื่องที่จะเข้ามาแล้วก็มีในเรื่องของอะไรอีกมีในเรื่องของการที่จะทำให้ เซลล์ไขมันส่งสัญญาณที่ดีก็คือสัญญาณต่างๆจากเซลล์ไขมันมีอะไรบ้างเช่นเรารู้ว่าเซลล์ไขมันเนี่ยมันสร้างเลปตินฮอร์โมนซึ่งเลปตินฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณเรื่องของความอิ่มไปที่สมองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเซลล์ไขมันของเราอะส่งสัญญาณเลปตินใน ขนาดที่แบบพอเหมาะพอดีมันก็จะทำให้ร่างกายสมองเราอะมันไม่สั่งให้แบบไม่ค่อยหิวมันก็จะรู้สึกอิ่มอีกอันนึงนะคะในเรื่องของพวกจุลินทรีย์ในลำไส้พวกนี้มันก็จะมาช่วยในเรื่องนี้นะที่เราคุยกันไปอีกอันนึงที่จุลินทรีย์ในลำไส้ช่วยแน่ๆก็คือในเรื่องของการรักษาระดับของซีโรโทนินสารสื่อประสาทในสมองนะเพราะว่าซีโรโทนินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันผลิตน้อยมันมีผลทำให้เรารู้สึกหิวได้ถ้าเกิดว่ามันมีน้อยเกินไปแล้วซีโรโทนินสร้างมาจากไหนซีโรโทนินก็สร้างมาจากในลำไส้ของเราซะส่วนใหญ่ 90% ของซีโรโทนินที่มีผลกับสมองนะเพราะฉะนั้นตัวโปรไบโอติกส์ก็จะมามีบทบาทในเรื่องของการลดความอ้วนผ่านกลไกของซีโรโทนินด้วยนะจ๊ะแต่ว่าเอามาเล่าให้พวกเราฟังว่าในเรื่องของกระบวนการลดความอ้วนมันไม่ใช่แค่เรื่องของแคลอรี่มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ IF นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของแบบฮอร์โมนเพศหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่เกี่ยวกับในเรื่องของกระบวนการสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้กลไกมันก็จะไปผ่านพวกซีโรโทนินพวกนี้แหละนะคะและอีกอย่างหนึ่งซีโรโทนินมันก็จะเป็นสารสื่อประสาทที่มีผลต่อในเรื่องของอารมณ์ของคนเราซีโรโทนินเวลามีแล้วมันจะทำให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นในคนที่แบบมีภาวะแบบเสียสมดุลลำไส้นะคะก็จะมีผลทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้าก็ต้องเพิ่มซีโรโทนินแต่ปรับในเรื่องของสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้นี่เป็นเรื่องสำคัญเติมโปรไบโอติกส์เข้าไปนะคะปรับเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะต่อมาตัวที่จะมาช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักก็คือ balance ฮอร์โมนในร่างกายการ balance ฮอร์โมนในร่างกายรักษาสมดุลฮอร์โมนในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้การลดน้ำหนักของเราอะดีขึ้นร่วมกันกับในเรื่องของการเพิ่มการออกกำลังกายร่วมกันกับในเรื่องของจัดหน้าตาอาหารการกินอันนี้ก็คือโดยรวมนะว่าพอทำแบบไปหลายๆอย่างร่วมกันกับในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของรักษาสภาวะความไวของอินซูลินเนี่ยก็คือการกิน low carb ใช่ไหมซึ่งอันนี้มัน work อยู่แล้วพวกเราแต่ว่ามันก็จะมีในกลุ่มของพฤกษเคมีหลายตัวที่ไปช่วยเพิ่ม insulin sensitivity อย่างเช่นวิตามินดี3หรือตัว resveratrol อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะคะอีกอันนึงก็คือยับยั้ง lipase enzyme ก็จะลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกายทีนี้มาดูในเรื่องของยากันบ้างที่เขาเอามาใช้อาจจะไม่ได้แบบว่าเอามาลดความอ้วนโดยตรงนะแต่ว่าตัวยาเนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบในเซลล์ต่างๆนะคะตัวที่ใช้ก็คือเมทฟอร์มินนะคนที่เป็นเบาหวานจะรู้จัก anti aging อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอามาใช้ในเรื่องของเพิ่ม longevity นะก็คือทำให้แบบเซลล์อายุยืนนะคะแต่กินแบบในขนาดที่แบบน้อยๆมันจะไม่ได้เหมือนกินในขนาดเบาหวานนะแต่ถ้ากินเป็นยาตัวเมทฟอร์มินก็จะใช้ได้ในคนที่แบบอยู่ในภาวะ pre-diabetic ได้ก็คือยังไม่เป็นเบาหวานแต่น้ำตาลมันเกิน100ไปแล้วก็อาจจะใช้ตัวเมทฟอร์มินนะคะกินมันลดสารก่ออักเสบได้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลตกอ่ะจริงๆมันก็มียาตัวอื่นๆแล้วก็มีอาหารเสริมตัวอื่นๆอีกนะที่แบบเอามาใช้ในลักษณะของการผสมผสานนะในเรื่องของกระบวนการลดน้ำหนักอีกอันนึงก็คือน้ำมันปลาหรือโอเมก้า3นะลดการอักเสบโอเคนะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะบ๊ายบายทุกคน